สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กราบนมัสการค่ะ จะเล่าว่ายังไงดีล่ะคะ รูปนี้รูปนี้มักจะอยู่ในสไลด์ presentation ทุกๆงาน เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีภาพถ่ายนะคะ นี่ก็เป็นลูกสาวค่ะ แต่ว่าอันต่อไปก็คือว่าที่ที่อยากจะเริ่มต้นนะคะคือว่าอยากเริ่มต้นจากคำว่าเริ่มจากศูนย์ค่ะ คือแป้งเคยเคยฟังอาจารย์ประมวล พูดใน YouTube แล้ว ปรัชญาปารมิตาเนี่ยค่ะ เมื่อประมาณสักหกเดือนที่แล้ว แล้วก็มาเวิร์กช็อปกับอาจารย์ประมวล เมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ ได้รับต้นฉบับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานแบบรวมทั้ง YouTube และต้นฉบับค่ะ อ่านไป ครั้งแรกๆค่ะ คือเริ่มจากศูนย์จริงๆค่ะอาจารย์ ด้วยความที่หมายเหตุเลยค่ะว่าเป็นคนพุทธแบบเถรวาทที่ไม่ค่อยเข้าวัดด้วยค่ะ <laughs> มันก็เลยเริ่มต้นจากศูนย์แบบมากๆ การที่จะเข้าใจแบบต้นฉบับงานของอาจารย์ประมวลนะคะ คราวนี้ เอ่อสิ่งที่แป้งทำค่ะ หมายความว่าเริ่มจากความเข้าใจในแง่ไหนบ้างนะคะเอ่อสไลด์ต่อไปจะเป็น สาม part หลักๆที่เป็นหนังสือของอาจารย์ประมวลที่จะเกิดขึ้นนะคะเอ่อปฐมบทภาวนาบทแล้วก็ปัจฉิมบทนะคะ พอหลังจากได้อ่านเนี่ยอย่าอย่าเรียกว่าเข้าใจ ขนาดนั้นเลยอะค่ะ เรียกว่าเข้าใจโดยละเอียดขนาดนั้นนะคือคงพูดขนาดนั้นไม่ได้นะคะแต่ว่า มันมีความรู้สึก ที่เกิดขึ้นก็คือความรู้สึกปิติอันเนี้ยเกิดขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าความเข้าใจที่ใช้ ความเข้าใจเพื่อที่จะเทียบ เอ่อเพื่อที่จะเข้าใจอาจารย์ประมวลสิ่งที่อาจารย์ประมวลเขียนหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ประมวลไปพบเจอมาประสบการณ์ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะคือไม่แป้งไม่มีทางที่จะเข้าใจได้อะค่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือลองลองเขียนมาจากการอ่านของตัวเอง แล้วก็การฟังที่รู้สึกว่าวันนี้มันมันเริ่มเข้าใจมากขึ้นจากที่ที่เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ part ที่หนึ่งค่ะคือพูดถึงเรื่องการบรรจบพบปรัชญาปารมิตาและอาจารย์ประมวลหมายความว่าเส้นทางการพบเจอกันของปรัชญานี้นะคะว่าการการการลำดับงานในในมุมมองของคนทำหนังสืออะค่ะเราอาจจะมีคำถามว่า หนังสือแบ่งออกเป็นสามบทก็จริงเราสามารถแยกมันเป็นสามส่วนได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะหลังจากได้อ่านงานอาจารย์ประมวลค่ะก็พบว่า part ที่หนึ่งเป็น part ที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าใจจุดเริ่มต้นหรือว่าเข้าใจเรื่องเอ่อแนวคิดของพุทธหรือเข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์บ้างนะคะก็อาจจะทำให้เราเข้าใจปรัชญาปารมิตาน้อยลงอันนี้ในความรู้สึกแป้งนะคะแป้งก็เลยรู้สึกว่า part ที่หนึ่งไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราเราอาจจะสมมติเรามีหนังสือสาม part เราตั้งคำถามว่าเราจะสามารถสลับได้ไหม เอ่อข้อที่หนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้ แปลว่าไม่ว่า เอาจากตัวเองเป็นพื้นฐานนะคะ ก็คือรู้สึกว่าอาจจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อน เพราะฉะนั้นบทที่หนึ่งเป็นการเหมือนเปิดประตูบานแรกเข้าไป สู่การทำความเข้าใจในลำดับถัดไปนะคะ ซึ่งลำดับถัดไปคือ part ที่สองค่ะแป้งเขียนว่าทำความเข้าใจอย่างละเอียดในปรัชญาปารมิตา จากความรู้ที่เก็บเกี่ยวผสมประสบการณ์ของอาจารย์ประมวล หมายความว่าอาจารย์เดินทาง เพื่อตามหาปรัชญาปารมิตา แล้วก็อธิบายในแต่ละสูตรนะคะ ซึ่ง ซึ่งแป้งรู้สึกว่าใน part ที่สองเนี่ย ทำความเข้าใจค่อนข้างยากพอสมควร แต่ว่ามันเป็นแก่นค่ะ คือถ้าถามว่าหนังสือเล่มนี้แก่นของของเล่มอยู่ที่ไหนนะคะ ในใจแป้งก็คิดว่า part ที่สองเนี่ยเป็นแก่นของหนังสือค่ะ อันที่สามคือจากจินจินตามยปัญญาคือความคิดเนี่ยไปสู่ปัญญาญาณความรู้ที่แท้จริง ถ้าเปรียบเทียบแบบ part ที่สองคือทฤษฎี แป้งเข้าใจว่า part ที่สามก็คือปฏิบัติค่ะ ปฏิบัติแล้วทำให้ผู้อ่านอย่างเราได้เห็นวิธีการในการนำไปใช้หรือว่า ให้เกิดเป็นเป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ง่ายนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นสาม part ตามความเข้าใจของแป้งค่ะ คราวนี้ก็เลยมาเป็นแนวทาง ใช้คำว่าแนวทาง แปลว่าทางที่จะเดินไป แต่ว่าไม่รู้ว่าทางนี้มันจะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าอย่างที่ที่บอกมาเลยอะค่ะ ว่ายาก มากเลยค่ะ คราวนี้ ความจริงแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสไลด์แทบจะทั้งหมดเลยค่ะ เป็นคำที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วค่ะ คือ แป้งเข้าใจว่าซึ่งซึ่งอันนี้อาจจะแบบถ้าสมมติว่าอาจารย์มนูญมีมีสิ่งที่อยากแลกเปลี่ยนนะคะ เข้าใจว่าปรัชญาปรมิตาโดยสูตรเนี่ยวันที่แปด เก้ากันยาสิงหาสิงหาค่ะ ไม่เข้าใจเลยค่ะวันนี้เข้าใจแล้วค่ะคือรู้สึกว่าเป็นการจำลองสถานการณ์เป็นมีมีมีการเกิด ไดอะล็อกขึ้นนะคะระหว่างภาษาริบุตรที่แป้งกำลังพูดเรื่องธรรมะแบบที่ใช้ภาษาง่ายเกินไปเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเป็นวงเป็นวงคล้ายๆวงไดอะล็อกอะที่ที่ภาษาริบุตรถามว่าเราจะสู่การรู้แจ้งได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะพระโพธิสัตว์ก็เลยตอบด้วยความกรุณานะคะ แล้วก็ลงท้ายของ ของบท ปรัชญาปรมิตาด้วยด้วยภาษาลึกซึ้งอะค่ะซึ่งเท่าที่แป้งลองอ่านมาก็คือว่าไม่มีใครอยากจะแปลบทนี้เท่าไหร่นักหรอกเพราะว่า มันมันต้องใช้การปฏิบัติเพื่อจะเข้าใจประโยคนี้นะคะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ตรงกันกับวรรณกรรมหลายเล่มเช่นสิทธัตถะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเพลง พี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นะคะ วีนาแกว่งไกวอะไรเงี้ยค่ะโดยบังเอิญค่ะ เช่นแบบว่าคือคือแป้งไม่ได้ไม่ได้ศึกษาธรรมะโดยตรงนะคะแต่ว่าพอสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันนะคะเป็นตอนจบของของเล่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราอ๋อโอเค แนวทางการออกแบบหนังสือค่ะ ก็เลยมีมีมีศูนย์เป็นที่ตั้งค่ะศูนย์เป็นที่ตั้งหมายความว่าไม่รู้สึกว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบนะคะอันนี้คือสิ่งที่พยายามอยากจะให้เป็นค่ะ ได้ฟังอาจารย์ประมวลพูดถึงเรื่องศูนย์ตามความหมายก็คือว่ามันเป็นวงกลมที่ข้างในมันไม่มีอะไรค่ะเป็นศูนย์มันแปลได้ถึงว่า มันพองขึ้นและด้านในมันกลวงนี่คือคำว่าศูนย์อารมณ์ที่ไม่เป็นบวกเป็นลบหรือว่า หรือมันจะแปลว่าศูนย์กลางก็ได้ว่าเรา ไปมันกลางๆนี่แหละอะไรแบบนี้นะคะ โอเคอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้นฉบับเหมือนกันที่อยู่ในในในพระสูตรเหมือนกันค่ะ ซึ่งการอ่านคำนี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมาค่ะ มันทำให้เรา จะพูดว่าเข้าใจก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจไหมนะคะแต่ว่า รูปมีความหมายเป็นศูนย์ความความเป็นศูนย์นั่นแหละปรากฏเป็นรูปความเป็นรูปไม่ต่างจากความเป็นศูนย์และความเป็นศูนย์ก็ไม่ต่างจากความเป็นรูปค่ะครั้งแรกที่อ่านหลายครั้งมากเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกถึงภาพนี้ของ เอ็ม ซี Escher ค่ะซึ่งแค่รู้สึกว่าในเชิงภาษางานกราฟิกอะค่ะ มันทำให้ลิงก์ไปว่าหรือมันเป็น figure กับ ground นะ คือคือพื้นอะมันก็เป็นรูปขึ้นมา รูปอะมันก็เป็นรูปของมันอยู่แล้วแหละแต่จริงๆรูปมันไม่มีอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะคือการจะเข้าใจประโยคนี้มันยากมากๆนะคะสำหรับสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์นะคะ <laughs> ก็คือมันยากมากเลยค่ะก็เลยคิดถึงว่าหรือมันเป็นแบบนี้นะซึ่งมันอาจจะเป็นแนวทางต่อไปนะคะในการทำหนังสือค่ะ ในใน ในบทสาธยายปรัชญาปารมิตาค่ะก็จะมีลำดับของการสาธยายอย่างเป็นลำดับขั้นค่ะซึ่งจะเปรียบแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเส้นเรื่องของการดำเนินเรื่องในหนังสือเหมือนกันนะคะเช่นคำว่าโอมที่เริ่มต้นแป้งอ่านไม่ครบนะคะนะโมภควตีอย่างเงี้ยค่ะเช่นการการบอกว่าพระแม่ปรัชญาปารมิตาเป็นเป็นผู้หญิงนะคะหรือว่าคเตคเตปาระคเตปาระสังคเตโพธิสวหาซึ่งอันนี้ก็แปลว่า ไป ไปฝั่งนู้นเถิดอะค่ะจงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จบด้วยคำว่าสาสาธุสาธุหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านพูดถูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ประโยคนี้ตามลำดับเนี้ยค่ะก็คือรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้น มันเป็น เอ่อเป็นการเริ่มต้นส่วนคเตคเตเป็นการฝึกฝนค่ะหมายความว่าจังหวะที่เราอ่านไปมันอาจจะมีคำนี้อยู่เสมอเพื่อให้เราอยู่กับสิ่งที่เราอ่านนะคะหรือว่าการจบเล่มด้วยคำว่าสาธุสาธุค่ะ อันนี้เป็นเพิ่มเติมสำหรับการเมื่อเวลาเราทำหนังสือเราอาจจะทำ art direction นะคะเราอาจจะคิดถึงว่าหนังสือเล่มนี้หรือ object อันนี้มันจะให้ความรู้สึกแบบไหนกับเราแต่ว่าอาจารย์อธิบายตลอดมาซึ่งมันไม่เข้าใจค่ะแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า ว่าการการได้อ่านกลับไปว่าพระแม่ปรัชญาปารมิตาเนี่ย เป็นพระธรรมในพุทธแบบมหายาน จึงมีความหมายอย่างไรนะคะ ก็เลยคิดว่าการทำ Art Direction หรือ Mood and Tone ต้องให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกธงหนึ่งที่ที่ตั้งไว้นะคะ ส่วนการผสมผสานงานศิลปินคือว่าทุกคนทำงานมาประมาณ สิบสี่ สิบห้า ชิ้นนะคะ ก็เลยไม่ได้มีแบบ layout ว่าจะต้องวางของใครอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเป็นแนวทางค่ะ ว่า แนวทางนี้มันก็ตรงกันตรงกันกับว่า เมื่อเราพูดถึงเรื่องความว่างความที่ไม่มี เช่นหนังสือเล่มนี้เป็นสีขาวมันไม่มีจริงๆแล้วมันไม่มีค่ะ แต่ว่าการประกอบการของทุกคนนะคะทำให้มันมีขึ้นมาเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็เลยพยายามจะให้ งานของทุกคนนะคะ รวมกันเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันในเล่มนี้นะคะ อ๋อโอเคค่ะ แล้วมันก็ระหว่างทางที่อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ แป้งต้องทำความเข้าใจกับการเดินทางอยู่สามอย่าง เดินทางที่หนึ่งก็คือการเดินทางไปทำความรู้จักกับพุทธแบบมหายาน อันที่สองคือการเดินทางรู้จักอาจารย์ประมวลผ่านตัวหนังสือและผ่านแบบสิ่งที่อาจารย์ประมวลพบเจอมาทั้งหมดนะคะ อันที่สามก็คือการรู้จักปรัชญาปารมิตาแบบที่ ในวัย สามสิบเจ็ด พอจะเข้าใจนะคะ คราวนี้ก็เลยจะมีคำต่างๆที่มันอยู่ในหัวที่จริงๆมันมันอยู่ก็เพราะว่าพอเวลาฟังอาจารย์ประมวลบ่อยๆ เราก็จะมี keyword ที่แบบ มีมีเส้นทางของเรื่องที่มันค่อยๆโผล่มาค่ะ เช่นว่าอ๋อปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร เป็นสูตรที่สำคัญ ซึ่งเป็น ในในสูตรอื่นๆ ก็จะมีหฤทัยสูตรอยู่ในนั้นด้วย ภาษาอังกฤษเรียกว่า Heart Sutra อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสูตรนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า บรรทัด หรือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่หมายถึงพระพุทธเจ้า หมายถึงพระโพธิสัตว์ หมายถึงพระแม่ปรัชญาปารมิตานะคะ หรือว่าอีกอันหนึ่งที่ที่ลองฟังอาจารย์ประมวลก็คืออักษรอะในภาษาสันสกฤต แปลว่าไม่มี คือไม่มีไม่มีอักขระด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าคือซึ่งเป็นสูตรที่สั้นที่สุดสำหรับสูตรปรัชญาปารมิตานะคะ หรือว่าไม่มีเวลาไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต รู้ซื่อๆอะไรแบบนี้ค่ะ keyword เหล่านี้ค่ะ ก็จะ เอาไปทำงานต่อค่ะ แล้วก็คิดว่าจะพยายามอยู่บนบนสิ่งนี้แล้วก็จะทำไป แบบตรงๆไปแบบซื่อๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณน้องแป้งมากครับผมแป้งเดี๋ยวพี่ช่วยแกะ
ค่ะ